Movie Shake สนับสนุนโดยเครื่องดื่มโค้กไม่มีน้ำตาล
สวัสดีครับ ได้เวลาของ Movie Shake กับผมวีระวีโรจน์นะครับที่จะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการภาพยนตร์กันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์สำหรับช่วงนี้เดี๋ยวเรามาติดตามข่าวนี้กันก่อนนะครับ Resident Evil ที่นำแสดงโดยเอล่าบาลินสกาฉบับซีรีส์ทาง Netflix นะครับได้ปล่อยเอาทีเซอร์เผยที่มาของยาที่ชื่อจอย ผลิตภัณฑ์ของ Umbrella Corporation ซึ่งเป็นต้นเหตุของไวรัสซอมบี้ล้างโลกนะครับ พร้อมกำหนดเข้าฉายวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนี้ โดยมีความยาวทั้งหมด แปด ตอนด้วยกันครับ ซึ่งจะเป็นเรื่องราวของเจดเวสเกอร์ผู้ที่รอดตายมาจากเหตุการณ์หายนะไวรัสซอมบี้ระบาดที่แรคคูนซิตี้ในตอนนั้นครับเจดและบิลลี่สองพี่น้องเนี่ยที่มีอายุเพียงแค่ สิบสี่ ปี ได้สังเกตเห็นถึงความผิดปกติของเมืองนี้ โดยเฉพาะพ่อของพวกเขาอย่างอัลเบิร์ตเวสเกอร์ที่แอบซ่อนความลับบางอย่างอันเป็นอันตรายต่อโลกเอาไว้ครับ จนกระทั่งในปี สองพันสามสิบเก้า ในลอนดอน เจดเวสเกอร์นะครับต้องเอาชีวิตรอดจากโลกที่เต็มไปด้วยสัตว์ประหลาด และซอมบี้ที่ติดไวรัสกว่า หกพัน ล้านตัว กับผู้รอดชีวิตเพียง สิบห้า ล้านคนเท่านั้น โดยยังคงถูกหลอกหลอนจากปมในอดีตที่เกิดขึ้นกับน้องสาวและพ่อของเขาอีกด้วยครับ เรื่องราวเนี่ยจะเข้มข้นและดำเนินต่อไปยังไง ต้องไปรอติดตามกันต่อทาง Netflix วันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนี้นะครับ เอาละครับ แล้วกลับมา Movie Shake กับวีใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ ส่วนตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
Movie Shake.